น้องนาอีกแล้วครับ เปลี่ยนโช้คได้สักพักดังจิ๊ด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 นะครับ เมื่อก่อนไม่ดัง ก็เพราะว่าตัวแกนนะแกนหลักเบ้าโช้คครับ เขาใช้แบบว่าเหมือนใช้เฟืองอัดเหมือนน็อตล้อมันไม่ได้ครับ เพราะว่าบ่ามันบาง พอบ่ามันบางมันก็จะตามครับ ตามก็ขันไม่แน่นนะ รถขย่มจิ๊ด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 เอ๊ะอะไรดังวะ แต่ผมขี้เกียจถอดเบ้ามาออกแกน3อันนี้ครับ ผมขี้เกียจก็เลยเอาน็อตนะครับน็อตเกลียวละเอียดเหมือนเขานะครับ2ตัวเบอร์4 2ตัว แล้วก็อัดให้แน่นนะอัดให้แน่นแล้วเราก็จับล็อกตัวล็อกนอกตัวนอกไว้แล้วก็อัดตัวไหนเข้ามาก็จะแน่นเหมือนน็อตฝาสูบครับที่ต้องใช้วิธีนี้ขันเข้าไปครับ ตัวอื่นเราก็ต้องย้ายมาย้ายมา2อันแล้วก็ขันขันขัน นี่ครับปัญหาคืออยู่ดีๆไม่ดังแล้วเปลี่ยนโช้คดังจี๊ดจี๊ดนี่ครับ จะมีปัญหาอย่างนะแต่พวกรถเก๋งถ้าบ่ากลมยิงบล็อกได้ถ้าบ่าครึ่งยิงไม่ได้นะครับ ยิงแล้วมันรูดนะครับ เบ้าเสียนะวิ่งก็แก๊กก็แก๊กเวลาเลี้ยว ถ้าเป็นไอ้พวกฮุนไดนี่งานเข้าบ่าเหล็กฉีกเลยครับเพราะของเขามันหนาครับฮุนไดจะหนาแต่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแล้วก็ออกเชื่อมแต่งก็ใส่ได้เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับงานเข้าเปลี่ยนโช้คเลยดังจิกจิกน้องนาครับ